สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกๆท่าน มีอ้อยเองนะคะ วันนี้มีอ้อยมีเมนูขนมหวานแบบง่ายๆนะคะ ทานสบายๆ ทานได้ทั้งอากาศร้อนและอากาศเย็นนะคะ อากาศร้อนเราก็จะเพิ่มเติมด้วยน้ำแข็งหรือไม่ก็แช่เย็นนะคะ ส่วนอากาศเย็นเราก็จะทานแบบร้อนๆหรืออุ่นๆนะคะ ท่านผู้ชมคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถทำตามมีอ้อยได้เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นมีอ้อยฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มีอ้อยได้ทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปดูกันค่ะว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้าง มีเผือกนะคะ 240 กรัม มัน 100 กรัม ข้าวบาเล่ 70 กรัม เม็ดบัวแห้งนะคะ 50 กรัม น้ำตาลทรายแดง 160 กรัม นมสดนะคะ 300 กรัม หัวกะทินะคะ 200 กรัม แป้งข้าวโพด 1 ช้อนโต๊ะ ใบเตย 2-3 ใบนะคะ ขมวดเป็นปมและเกลือป่น 1 ช้อนชาค่ะ ส่วนผสมสามารถเข้าไปดูที่ใต้คลิปได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ มีอ้อยตั้งหม้อนะคะ เติมน้ำสะอาด 3 ลิตรนะคะ ใช้ไฟแรงค่ะ รอจนน้ำร้อนจัดหรือน้ำเดือดนะคะ มีอ้อยก็จะเติมใบเตยที่ขมวดเป็นปมลงไป ตามด้วยข้าวบาเล่นะคะ 70 กรัม และมีอ้อยก็จะคนส่วนผสมนะคะ แล้วก็ปรับไฟนะคะ เป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อน และมีอ้อยจะปิดฝานะคะ ปิดฝาไม่ต้องสนิทนะคะ แค่แง้มๆค่ะ ใช้เวลาในการต้มประมาณ 40 นาทีนะคะ หลังจาก 40 นาทีแล้ว มีอ้อยก็จะเปิดฝานะคะ และมีอ้อยก็จะคนส่วนผสมเพื่อเช็คดูว่าข้าวบาเล่นิ่มพอแล้วหรือยัง ถ้าท่านผู้ชมคิดว่ายังนิ่มไม่พอนะคะ สามารถต้มต่อได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มีอ้อยจะเติมเม็ดบัวที่เอาดีบัวออกนะคะ 50 กรัมลงไป คนส่วนผสมนะคะ และปิดฝาต้มต่อประมาณ 20 นาทีค่ะ หลังจาก 20 นาทีผ่านไปนะคะ มีอ้อยจะเปิดฝาและเช็คเม็ดบัวนะคะ ว่าสุกพอแล้วหรือยัง ท่านผู้ชมอย่าให้สุกมากนะคะ เพราะว่าอาจจะเละได้นะคะ แล้วก็เติมเผือกลงไปค่ะ เผือก 240 กรัม มันเทศหวานหรือมันนกนะคะ 100 กรัม หลังจากนั้นมีอ้อยจะคนส่วนผสมนะคะ ถ้ามีฟองตักฟองทิ้งนะคะ เพราะการตักฟองทิ้งเพื่อช่วยป้องกันไม่ให้ขนมบูดเสียง่ายนะคะ หลังจากตักฟองทิ้งหมดแล้วนะคะ มีอ้อยจะทำการปิดฝานะคะ และต้มต่อใช้เวลาในการต้มประมาณ 5-8 นาทีนะคะ หลังจาก 5-8 นาทีผ่านไปนะคะ มีอ้อยจะทำการเปิดฝาและคนส่วนผสมนะคะ และเช็คดูว่าเผือกและมันนกนะคะ สุกพอที่ท่านผู้ชมต้องการแล้วหรือยังนะคะ อย่าให้สุกจนเละนะคะ ไม่อย่างนั้นจะไม่เป็นชิ้นนะคะ และมีอ้อยจะเติมน้ำตาลทรายแดงลงไป 160 กรัมนะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนกว่าน้ำตาลทรายแดงละลาย และมีอ้อยก็จะปิดไฟและปิดฝาและพักทิ้งไว้นะคะขั้นตอนต่อไปมีอ้อยจะไปทำซอสราดขนมนะคะ โดยการเทนมสด 300 กรัมลงไปในหม้อนะคะ ตามด้วยแป้งข้าวโพด 1 ช้อนโต๊ะ มีอ้อยจะทำการคนแป้งข้าวโพดให้ละลายและไม่เป็นเม็ดนะคะ เติมเกลือค่ะ 1 ช้อนชา หัวกะทินะคะ 200 กรัม มีอ้อยใช้กะทิกล่องนะคะ มีอ้อยยังไม่ทำการเปิดไฟนะคะ มีอ้อยจะทำการคนส่วนผสม หลังจากนั้นแล้วมีอ้อยจะเปิดไฟ มีอ้อยจะใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ และมีอ้อยจะทำการคนส่วนผสมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าส่วนผสมทั้งหมดเขาเดือดเล็กน้อยนะคะ ดูจากภาพนะคะ บริเวณขอบหม้อจะมีฟองเดือดปุดๆเล็กน้อยเท่านี้นะคะ มีอ้อยก็จะทำการปิดไฟค่ะ และมีอ้อยจะนำไปกรองนะคะ กรองเพื่อให้น้ำกะทิเขาสะอาดมากขึ้น แล้วก็เขามีความเนียนมากขึ้นนะคะ หลังจากที่กรองเสร็จแล้วนะคะ มีอ้อยจะพักทิ้งไว้ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มีอ้อยจะยกหม้อนะคะ เพื่อตักใบเตยออกนะคะ พร้อมที่จะตักใส่ถ้วยค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ไม่ชอบน้ำซอสที่ราดนะคะ ท่านผู้ชมสามารถทานได้แบบนี้ได้เลยนะคะ แต่จะออกรสหวานอย่างเดียวนะคะ มีอ้อยขอแนะนำให้เพิ่มเกลือนิดหน่อยนะคะ เพื่อตัดหวาน แต่ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดราดด้วยน้ำซอสนะคะ ก็จะหวานมันอร่อยกลมกล่อมค่ะ จะเติมน้ำแข็งก็ได้ จะทานแบบอุ่นๆก็ได้นะคะ ทั้งอร่อยและมีประโยชน์นะคะ มีอ้อยต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอมีอ้อยตั้งแต่แรกจนจบ หากผิดพลาดประการใดมีอ้อยต้องขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้มีอ้อยขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ